โอ้โหข้างบน
มาล่างลงมาล่าง
我竟没见过这好东西。来这里，
ลงมานะ
不用谢，
เอาปะ
互惠互利罢了。
ลงอยู่
你比我更需要，
โยนให้โยน
拿着吧。
เอาวัดเลยเอาวัดเออเอาไป
你需要它。
ขอขาวนะเรามาเก็บขอขาว
不用谢，互惠互利罢了。
ขอฟ้าเนี่ย
能把它留给我
你
หลัง
更需要，拿着吧。这怎么敢？看我刀锋指向！
还需等待。
ไปละเอาเลย
我绝不会手下留情。
แต่ตัวสตันอะ
一起来享受吧。碰上本姑娘，自然必败无疑。
来这里，
在修护甲呢。
ไม่คนลงมาอีกทีนะ
恢复魂力的速度又快了些。
ทีเดียว
โอ้โหแม่งมีเจ็ด
ตายนะ
还需等待。
ขึ้นขนได้ไหม
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นมันจะตายหมด
ไม่ขึ้นนะ
碰上本姑娘，自然
อีก
ยิงตาย
必败无疑。
ตัวนึงนี่โล
ก็ตายแล้ว ยิงตายก็ตายแล้ว
正在修补护甲。
哪位？
เราให้ นี่คนดูนะ
ลงเพื่อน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 
恢复魂力的速度又快了些。
ตาย
สโตนเตะ เรามันสตันนะ
มันโดนชาร์จก่อน
อ๋อหล่นอะไรวะนะ
โอ้ย
เอา
我会带
ตาย
เออ
你走，我还有好多话想要对你说。
เอา ถ้าวันมันไม่ได้มาหรอ
ก็นี่สู้อยู่เนี่ย
นี่
นี่สู้ตาย
哪位至阳修魂师能变出这个东西呢？
หลังลูกบอกหลังลงไปจะลงอยู่บนตัว
ชอบอยู่นะสุดไว้
จะ
撑住，我去救他。
ไปเลยจะไปเลย
ได้ปะ
正在修补护甲。
มาสอง สามเลย
撑住，我去救他。
ตายตาย
มันเป็นยังไง
สับตายดิสับตาย
我是利刃。
ถอย
升华的感觉。
ลงมามา
ได้ไปนะสุดไว้
多阳的音破，
撑住，
มาอีกตัวข้างหลัง
我去救他。
เฮ้ย
มันเกิดเหรอ
再给我一盏茶的时间。
โดนโดโตอยู่
不要惹龙哥生气。
โอ้โหได้เบอร์ไอ้เต็มกระบาล
โอ๊ย
ตายไหม
ตายอ่ะมันมีแอสซัสซิน
我会带你走，我还有好多话想要对你说。
เอเอสเลย
还需等待。神总是无敌的。
ที่สู้กับทรายอยู่ตอนแรก
说吧，我能为你，请没保护好你。
在修护甲呢，你用得上。
我马上来。
เอลซินตกวะ
让我成为你的利刃。
นะ
เปิดถ้ำวะ
ใช่กุญแจกลม
ไปเลยไปเลยไป ลองเฟซฮะลูกหมอ
做个任务吧。
เฮ้ยคนมากลับ
เฮ้ยเดี๋ยวผมไป
มา
โอ้
ยักน้ำแล้ว
再给我一盏茶的时间。
เอาน้ำได้น้ำตายได้ สวยทีเดียว
别弄脏我的刀！
สวยกี่แดงกี่แดงนะ
暴风不止。
เฮ้ย
เอา
วาย
我想
ไม่ได้ตั้งใจนะมันอยู่ติดกันนะ
มันชุบเลย
แดงกับ นี่
ยิงไม่ได้ตั้งขี้ขวายิงมัน
升华的感觉。
เหล่ายักษ์เล่ไหม ลุมยักษ์เพื่อนลุมยักษ์มีชามาทามยักษ์ไหม
ไม่มีไม่มีครับข้ามไป
ข้ามไปแล้วไหม หมดแล้วมั้ง
ไปมาเหล่ามาเหล่ามาเหล่า
唱上板墩，人总是无敌的。
มีดแอนที่ไปเลยนะ
ไม่มีมีดอ่ะ
นี่
เอามาเลย
มีใครเล่นพัดปะ
不用谢，互惠互利罢了。
ไปเลยไปเลย
你用得上。
เฮ้ยอาซาสิละ เฮ้ยเตะกันนาเลยไว้ก่อนละ
ยักษ์เล็ก ยักษ์เล็กน้ำทราย จะไปไหนไอ้ทรายเวน
绝不会手下留情。
来享受吧。
เอาเนี่ยเอาเนี่ยซ้ายซ้ายซ้ายสับซ้าย ซ้าย สับ
有好多个
ซ้าย
人
灵魂
总是无敌的。
在修护甲呢。
กูเอาแต่น้ำตัวเดียว
你给他这些灵魂，我收下了。
เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนอะไรเลย
ช่วยอยู่
ชาร์จฟ้าแต่หุ่นก็ได้ หุ่นดินเผาแล้วตายละ ชาร์จฟ้าตึมเนี่ย
在修护甲呢。
อะไรวะ
还需等待。
我们的缘分尽了。
อะไร
人总是无敌的。
เพื่อน
ต้องให้อันเชิญเอ้ยน้ำแข็งนี่
我感觉到了敌人的气息，
น้ำแข็งน้ำแข็งแตะ
还需等待。
อันนี้ขึ้นไปเลต้านะ
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
ไม่อยากขึ้นอ่ะ
พอแตกละ
这些灵魂我收下
ไม่ต้องขึ้น
อยาก
了。
六合萧条，
ขึ้น ถึงปะ
万境宗灭。
ไหนก็ตาย
人总是无敌的。
อ่ะมันไม่ตายว่ะไม่ยิงไม่โดน
เอาวะ
你比我更需要，
ผมมีแล้ว
拿着吧。
ยังมีเงาทองเอาปะใครเอาปะ
เกาะม่วงฮะ
来这里，
เงาทอง
ไม่เอาอ่ะ
不用谢。
พี่โดล่าอยู่อะไรอะชื่ออะไร
เฮ้ย
敌人还远，
敌人在那儿，
不用上去吗？
不用谢，互惠互利罢了。
จับได้
เอาละ
这些灵魂我收下了哟。
这是海神的力量！看我再给我一盏茶的时间。
ไม่
神总是无敌的。
แอล
ไปอ่ะ ตามมาแล้วปะ
ไปอยู่ถ่ายได้เลย
แต่มาชุบอ่ะ
มันออกอ่ะมันตัวเดียวสองตัวมั้ง
เออ เป็นวงหมาได้เอาเร็วเลยวิ่งเข้าหามาเลยฮุกหามาแล้วมันลงละ ไปมาไปละ
再给我一盏茶的时间。
谁的魂魄又会跑到我这儿？
神总是无敌的。
在修护甲了。
กินแดงให้เพื่อนกินแดงไหม เป็นอีกเว้ย
หลังมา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 
在国师的竞技场上，
มาร์คดิมาร์คดิหลังไหนวะ
本姑娘向来是冠军。
น่ะ
敌人很近。
ไม่เห็นเว้ย เขาเป็นเด็กเขาเป็นเด็ก เอ้ยเขียนแต่ยากเลย โอ้ยเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรวะ
再给我一盏茶的时间。铁卫出征，
นี่ตรงนี้ระบบตัวนี้
寸草不生。
ตายสวยสวยเอ้าไม่ตาย
即是利刃。
เอาตายแล้วไวเปอร์ไวเปอร์ออกมา
ตาย ไปหนึ่งแล้วตายไปหนึ่ง
ออกมาออกมา
พอเราตันช่วยหน่อย
เออช่วยช่วย
สวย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 
正在修补护甲，总是
人。
เออ
无敌的。
สวย
จับบทตัวแล้วก็ได้มาละ ลมยิงไม่ได้เหรอ
神总是无敌的。
คนตรงนี้
终结将至。
เออตายแล้ว
神总是无敌的。再给我一盏茶的时间。
มาอีกมาอีกมาอีกข้างบนข้างบน
ไข่หกอ่ะ ได้อยู่เหรอโอเค
升华的感觉。
เจอครับจับได้คุณตี้กัน
อ๋ออ๋อเดี๋ยว ได้อยู่เนาะยังไม่ได้ติ
在这无尽的痛苦中
เดี๋ยว
你比我更需要，
颤抖。
拿着吧。
我得手了，你别来。
เดี๋ยว ช่วยเพื่อนได้ปะ
เออหนิงอันตินี่หลบก่อน
好多的灵魂。
โดนชาร์จครับ
น้ำตอนนั้น
再给我一盏茶的时间。
ช่วยหน่อยดิตัวสอง
ตรงไหนอ่ะข้างล่างเหรอ
ตัวสองพี่มันจะตาย
ข้างบนมันจะตายแล้ว
โอเคไม่ต้องเอาข้างบนกันละ
在修护甲了。
วัวจำบะจำบะแม่งเลย เออ รู้ทำแน่ต้องเซ็ตกว่า
อ๋อเสืออันติว่ะ ที่ขึ้นหนีก่อน
神总是无敌的。
เหี้ยเหรอ
玄天真武，威慑万灵。
ทำไมอันติ
เหี้ยจุบเพื่อนเสือ เอ้ยโดนแหละ รวมได้รวมได้รวมกันเลย
在修护甲呢。
รวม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 
แต่ เพื่อนโดนเปล่า
จำนะ
เกือบครับเกือบโดน
มัน
再给我一盏茶的时间。
มันตีเดียวแน่นะ
ไม่ มานี่เนี่ยตัวนี้
โอ้ยโดนจับ
神总是无敌的。
เพื่อนโดนเข้าวงเลยเพื่อน เป็นเหี้ยอะไรมาวะ
猜猜看，
เข้าวงกินแดงกินแดงเข้า
ป่ามีคนนะ
灵魂又会跑到我这儿呢？
วงไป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  เข้ามา
神
ตาย
总是无敌的。
正在恢复体力。
ซ้ายตัวหนึ่ง
ข้างล่างเหรอ
ซ้ายเสือตัวเดียว
ไอ้เสือมาร์กดิมาร์กดิ
这边走。
ตายไหนเออ
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวนี้
ข้างในนอกวง
还需等待。
นอกวง
魂力恢复了。
这些灵魂我收下了哟。
ไป
神总是无敌的。
โทษโทษโทษเปิดกินแดง
เอาไปเลยครับ
神奇啊！
暗域即将蔓延。
ใจเย็นค่อยๆเล่นอติเท่าไหร่แจ้งด้วย
สามสี่ฮะ
62
เพื่อนเอาฟินิกบาร์เทปต้าไปเล่นปะ ของดีนะ เอาเจ็ดมาแลกแอ็กแท็กอ่ะ
อะไรนะ
พอละพอละพอละเอาไปเลยเล่นเลย
基因之力，
不用谢，互惠互利罢了。
毁灭一切。
ดูนาตีได้เนี่ยข้างหลัง
本姑娘觉得那里不错。
ดูนาตีเลยดูนาตีข้างหลังไม่ดูดอ่ะ เดี๋ยวอะไร
มองไม่เห็น
จะชุบเหรอวะ
แล้วทำไมมันมาเป็น10แล้วอะ ใช่มัน
เรามาเก็บขอดองเลยมา
โยโตเก็บไปเลย
ในตัวกันมา
有敌人在远处。
这些灵魂
还需等待，
ไป
是妖刀的化身，
效率。
成为怪物。看我刀锋所向！你骗不了龙王的。
เฮ้ยโทษโทษ
โอ้ใครเก็บอาวุธไป
人
ผมเก็บมา
无敌的，
โอเค
正在恢复体力。
在补充体力了。
โอ้ยตายว่ะคนเดียว
ก็ทำอะไรอะ ตามมาตามมานี่มาเก็บเกาะเก็บเกาะเก็บเกาะครับ
就你修炼偷懒。
ผมโดนเดดฟู
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
人总是无敌的。
กินแดงลูกผมกินแดงข้างหลังกินแดงข้างหลังนี่ตรงนี้ลุกอยู่เนี่ย
โดนดึงว่ะ
本姑娘觉得那里，
暗域即将蔓延。
我唐无头，绝不认输。
อยากไปอ่ะ สุดได้วะอ๋อ
再给我一盏茶的时间。
正在恢复体力。
ได้ได้จบได้ จบได้เร็วเร็วเร็ว โอ้โห โดนบนหัว
撑住，
โดนยิงนู่น
ยิงลอง
我去救他。
ข้างบนนู่น
มี
师能变出
ข้าง
ป่ะมีป่ะ
这个东西呢？
ข้างบน
ไม่มีไม่มี
正在修补护甲。
ทำไมมันมาเอาตี้กูวะ
ระวังโดนยิงครับ
请没保护好你，
撑住，
其英
我马上来。
มีป่ะ
ไม่มีอืม
毁灭一切。
请没保护好你，
撑住，
我马上来。
我去救他。
ได้ได้ได้เข้าบ้านเพื่อนเข้าบ้าน
收吧，我能为你做哪位治疗系
ตามไป
正在恢复体力。
魂师能变出这个东西呢？
มียาปะ
在补充体力了，
มี
แบ่งไงอะ
你需要
เอาแบ่งสองอ่ะ
你用得上。
ขอไข่เงาทองเนาะนี่เปล่าจะเอาเงาคืน
ยาอะไร มามามาแบ่งให้
在补充体力比我更需要，拿着吧。
ได้แล้ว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 
ที่นี้สามตัว
有敌人。
ขอปั๊มอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันอ๋อแปด
就你修炼偷懒，
เมื่อกี้เราหก
正在恢复体力。
เจ็ดคน
再给我一盏茶的时间。
ไปเอาเด้ ตาย
人
这些灵魂
总是无敌的，让我收下了。
别怪我。
给他们看点好玩的。在修护甲呢。
เก็บยาเก็บยา
ตีกันอยู่เนาะเฮ้ยเฮ้ยมันยิงวะ
正在修补护甲。
เนี่ยตัวนี้ยิงเอาใหม่วะ ไอเสือด้วยวะ
在修护甲呢。
เนี่ยติดจะมาแล้วประมาณ90ละ ยื้อกันดีกว่า
ได้สายนะนี่สายอยู่นะ
สับยังไงก็ได้สักตัวแล้วล่ะ
魂力恢复了。刀锋不止。
永劫将至。
好好休息吧。这些灵魂我收下了。
医者仁心，悬壶济世。
人总是无敌的。
ของเต็มหมดเหรอ เสือ กินแรงได้นะ
在这无尽的痛苦中颤抖。
你比我更需要，拿着吧。
เออกินเลยนี่อันติอีกไกล
เรื่องระฆังได้ ดูข้างในละ
ข้างบนข้างบน
มันกด F ไปแล้ว
再给我一检查的时间。
ตัวนอก
去给他们看点好。这些灵魂我收下了哟。
神和人，确实差距还是太大了。
อ่ะเปิดเทียนเนาะ
คิวไม่เด้ง <laughs> เอาตัวสวยมาก หัดอยู่